คุณเขาเราอยู่ที่ไหนกันเอ่ยวันนี้ โอ้โห นี่ครับ มีแต่ไดโนเสาร์เลย ศูนย์อะไรเนี่ย กรม กรมทรัพยากรธรณี สวนธรณีวิทยา นี่ไดโนเสาร์ เห็นไหมครับ ตัวเบ้อเร่อเลยนี่ โอ้โห คุณเขากลัวไหม กลัวไหมเอ่ย อยู่แถวปทุมธานีนะครับ นี่ คุณเขาดูตัวเบ้อเร่อเลย ดูดิ
จ๋า
กลัวเปล่านี่
จ๋า
ตัวเบ้อเร่อเลย
จ๋า
อ่ะลองไปวิ่งดิ วิ่งดูดิ
จ๋า
วิ่งดูดิโอ้ยกลัวไหมกลัวไหม
จ๋า
อืม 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 ระวังตก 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 ค่อยๆลง ค่อยๆลง เออ กลัวเปล่ากลัวเปล่า กลัวเปล่าอ๋อนั่งนั่งนั่งร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน อ่ะอ่ะอ่ะไปยัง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 เขาไปกันแล้วนู่นนะไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วระวังระวังเอาไปเร็ว โอ้ระวังลูกระวังระวังล้มระวัง โอ้วิ่งใหญ่เลยระวังระวังล้มระวังล้ม นี่ครับตัวเล่อเลย ฮึบ ไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็ว เดินขึ้นไปเลย เอาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เอาเอาฮึบ ฮึบ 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 เอาเร็วฮึบ ฮึบ ฮึบอีกนิดนึงจะถึงแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบอ่าเอาไปเลยนี่ครับ